สลดแรงงานเมียนมาเสียชีวิตเกลื่อนถนนรถกระบะเสยท้ายสิบล้อเสียชีวิตสี่บาดเจ็บเจ็ดที่กาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา พันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์เกิดโชค รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนหลายรายเหตุเกิดบนถนนสายสามสองสามไทรโยคทองผาภูมิบริเวณหน้าวัดท่าทุ่งนาหมู่ที่สองตำบลไทรโยคอำเภอไทรโยคหลังรับแจ้งจึงรีบเดินทางไปตรวจสอบพร้อมประสานแพทย์โรงพยาบาลสมเด็จพระปิยมหาราชให้มาร่วมชันสูตรพลิกศพที่เกิดเหตุพบว่าเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรีร่วมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การจุดรอรับเหตุบ้านผู้เตยบ้านทุ่งก้างย่างบ้านไทรโยคใหญ่บ้านลิ่นถิ่นพร้อมอุปกรณ์แสงสว่างและอุปกรณ์เครื่องตัดถ่างมาทำการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือตัดถ่างรถยนต์กระบะยี่ห้อ อีซูซุ ดีแม็กซ์ สีบรอนซ์เงินหมายเลขทะเบียนบใบไม้บใบไม้สี่ห้าสี่หกกาญจนบุรีที่พลิกคว่ำอยู่ในสภาพล้อชี้ฟ้าห่างไปเล็กน้อยพบรถบรรทุกพ่วงสิบล้อยี่ห้ออีซูซุหมายเลขทะเบียน แปดหนึ่ง ขีดห้าห้าเจ็ดห้า สมุทรปราการจอดอยู่ริมถนนในสภาพกระบะด้านท้ายมีร่องรอยถูกเฉี่ยวชนจนพังเสียหายในที่เกิดเหตุบนถนนพบร่างผู้เสียชีวิตสามรายและได้รับบาดเจ็บอีกเจ็ดรายอาการสาหัสซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาติดอยู่ภายในซากรถอีกหนึ่งรายรวมทั้งสิ้นสี่รายจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเพื่อให้แพทย์ทำการช่วยเหลือชีวิตอย่างเร่งด่วนเบื้องต้นจากการสอบสวนปากคำนายชานนท์ทองผาวัชระอายุ สี่สิบสี่ ปีที่เป็นคนขับรถยนต์กระบะคันดังกล่าวที่รอดตายจากอุบัติเหตุครั้งนี้เนื่องจากคาดเข็มขัดนิรภัยจึงรอดตายหวุดหวิดมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยทราบว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับรถจากตัวเมืองกาญจนบุรีเพื่อมุ่งหน้าไปที่อำเภอทองผาภูมิระหว่างทางพบแรงงานต่างด้าวยืนอยู่ริมถนนได้โบกมือขออาศัยรถไปที่อำเภอทองผาภูมิตนเห็นว่าไปทิศทางเดียวกันจึงจอดรถอนุญาตให้แรงงานต่างด้าวรวมสิบคนขึ้นรถมาด้วยระหว่างทางที่ขับรถมาตามเส้นทางดังกล่าวเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นเนินขึ้นถนนประกอบกับเส้นทางดังกล่าวไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างเมื่อเร่งเครื่องรถขึ้นเนินถนนจึงมองไม่เห็นรถบรรทุกสิบล้อวิ่งไต่ขึ้นเนินถนนตนจึงเหยียบเบรกทำให้รถเกิดส่ายพุ่งเข้าชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อจนเสียหลักพลิกคว่ำทำให้ผู้โดยสารที่นั่งมากับรถกระจัดกระจายกระเด็นตกจากรถได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าวส่วนตนรอดตายหวุดหวิดเพราะคาดเข็มขัดนิรภัยหลังเกิดเหตุจึงมุดตัวออกมาจากรถได้แต่ก็ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเบื้องต้นจากปากคำให้การของนายชานนท์เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้คาดว่าน่าจะเกิดจากความประมาทขับรถเร็วซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ติดตามสอบสวนปากคำผู้ได้รับบาดเจ็บที่รอดชีวิตเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป